ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ของครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ระยะเวลาปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นายณัฐพงษ์แซ่เอียะ เกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุ ยี่สิบหก ปี เข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย งานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทำหน้าที่ครูเวรประจำวัน วันอังคาร เจ้าหน้าที่พัสดุ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ การจัดการเรียนการสอน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รายวิชาวิทยาศาสตร์ จัดทำแผนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดทำสื่อการเรียนการสอน สื่อหลักศิลาระบบสุริยะ หลักศิลาชั้นของดิน หลักศิลาโครงสร้างของโลก เกม Space Bingo แผนที่การปรากฏตัวของดวงจันทร์ กิจกรรมที่เข้าร่วม เข้าร่วมกิจกรรมพิธีไหว้ครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารโรงอาหาร โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ เข้าร่วมการนำเสนอนโยบาย การเลือกตั้งประธานนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เข้าร่วมอบรม โครงการสร้างจิตสำนึกใหม่ ให้ครูไทยใฝ่คุณธรรมนำใจ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดหนองบัวลำภู ณ โรงแรมภูฟ้ารีสอร์ท จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าร่วมกิจกรรมลงนามถวายพระพร ปลูกต้นไม้และพืชสมุนไพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าร่วมการมอบเงินทุน และน้ำดื่ม ณ กองอำนวยการรักษาความปลอดภัย ศูนย์พักคอย และแยกกักตัว ชุมชนอำเภอสุวรรณคูหา ณ วัดสุวรรณาราม เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ณ บ้านโนนสมบูรณ์ บ้านคูหาพัฒนา และบ้านพิทักษ์พัฒนา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ การป้องกันและแก้ไขปัญหา สุขภาพในช่องปากเด็กวัยเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำหน้าที่ครูที่ปรึกษา จ่ายเงินให้แก่ผู้ปกครอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตามโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครอง นักเรียนและนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะกรรมการดำเนินงานมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ คุณครูจินตนาระวงโคตร เข้าร่วมอบรมหลักสูตรผู้บังคับบัญชา ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา รุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านซำเสี้ยว คณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมวันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำตัวแทนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เข้าร่วมกิจกรรมถวายราชสดุดี วันพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะกรรมการดำเนินงานกีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ผู้รับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาต่อไป ขอขอบคุณครับ